เมื่อพวกเราสามคนไปเที่ยวทะเล มีภูเขาติดทะเลด้วยนะ ไปเล่นกันเถอะนะวันนี้
ได้เฮ้ย
วันนี้อากาศแจ่มใสดี
เราไปเล่นตรงนั้นกัน
ลมเย็นๆด้วย ขึ้นไปเร็ว เราไปตรงนู้นนะ เฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไร เมื่อสึนามิมานะให้ให้เราฟังเสียงของสัญญาณเตือนภัยสึนามิเป็นหลักนะเพราะว่า เขาจะส่งมาสัญญาณเตือนภัยสึนามิ ขณะเกิดเหตุให้วิ่งหนีขึ้นที่สูงหรือตึกที่แข็งแรงอย่างน้อยสี่ชั้นขึ้นไป ในที่สุดสึนามิก็ผ่านไปแล้วเย้เรารอดชีวิตแล้วหนึ่งเดือนผ่านไป เมื่อเราสามคนไปเที่ยวภูเขา มาชมวิวภูเขากันหน่อยสิ ถ้ามันสั่นแปลกๆอย่าปล่อยมันไปเพราะมันอาจจะเป็นแผ่นดินไหวก็ได้ เดี๋ยวทำไมมันสั่นแปลกๆวะ ดูดิ ด้านล่างพังหมดเลย นี่มันสั่นๆวะแผ่นดินไหวปะวะ เราต้องลงไปเราต้องลงไปแล้ว
ถึงว่าจบไปแล้วอ่ะแล้วเพิ่งมาพูดอ่ะไอเนี่ยมันควรจะไปพูดตรงนั้น
ถ้าถ้าเกิดแผ่นดินไหวให้ออกไปที่โล่งแจ้งถ้าออกไปไม่ทันให้หลบใต้โต๊ะแข็งแรงหลบใต้โต๊ะกัน
เข้าใจปะ
แล้วว่าเราลงไปด้านล่างไม่ทัน เร็วๆเอาหัวชิด หลบท่าที่ครูสอน
ท่าที่ครูสอนเราไม่ได้
นี่เรายังจำท่าที่ครูสอนได้อยู่นี่เราหลบตรงไหนวะตรงนู้นนี่ไง หลบกัน ระวังแผ่นดินไหวซะแล้ว นี่มีก้อนหินตกลงมาด้วย เฮ้ย เฮ้ยบนแผ่นดินไหวเออหมดเรารีบลงไปด้านล่างตรงสนามบอลนะ จะไปจุดนั้น แล้วมาแล้วแล้ว มันน่าจะสั่นอีกแต่ว่าเราต้องรีบลงรีบลงรีบลง รีบลงแล้ว เมื่อแผ่นดินไหวสงบให้รีบลงจากอาคารไปรวมที่จุดนัดพบ มาเร็วเราไปที่สนามบอล นี่ นะนะนะ
มันต่างกันอะทำ
ในที่สุดทุกๆอย่างก็สงบลง
แค่นี้พอ
ขอบคุณที่ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะคะอยู่ในช่วงของเบื้องหลังชวนฮา พลังอะ พลังหาย ไม่นะ พลังหาย
ไปแล้วเว้ยไปลงก่อน
เร็วรีบไปหลบกัน เอาชีวิตตัวเองให้รอดกัน
ระวังยังไม่มาว่ะ
อยู่ไกล อยู่ไกลๆสิ่งภูเขาไว้ ฮะ โอเค น่าจะหมดแล้วแหละ มาเร็วต้นกล้า เราอาจจะโดนแผ่นดินไหวไปแล้ว จะต้องรีบไปปฐมพยาบาลเบื้องต้น ไปหาพลังกันน่าจะสงบแล้ว
ขึ้นแผ่นดินไหว
ตอนนี้แผ่นดินไหวน่าจะสงบแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ นั่นไง
นี่ไง
พลังเป็นไรเปล่า
พลังรอดมาแล้ว
ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรใช่ไหม ทำอะไรมาโอเคก็ว่าหายไปไหนสรุปพลังไปพิสนามบอลนะทุกคน
ในเข็ม
ทำโดยซันซานต้นกล้าโพลังป หกทับสี่ อาร์ เอ ยี่สิบเจ็ดครับอยากจะไปเที่ยวกับพวกเราไหมครับ